สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกวันพุธและวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ เอส ที โอ ยู Channel แห่งนี้นะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งมีชื่อว่าการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกลเรื่องการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับครูสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งครับแม้ฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆนะครับท่านที่เป็นครูหรือท่านผู้ชมที่สนใจเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับงานวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำงานวิจัยชิ้นนี้ท่านก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวีวัฒน์วัฒนกุลเจริญครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแม้ฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียว
ใช่ใช่แล้วครับผม
นะฮะ ในช่วงแรกของรายการถามกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของความสำคัญของการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมถ้าเราพูดถึงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความสำคัญของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการศึกษาเนี่ยมีด้วยกัน สี่ ประการด้วยกัน
ครับ
ประการแรกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องของการสื่อสารเนี่ย เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ อยู่ทั่วโลกเลย เราสามารถที่จะย่อโลกทั้งใบเนี่ยให้อยู่เพียงฝ่ามือของเรา ดังนั้นเนี่ยการนำมาใช้กับการศึกษาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับในเรื่องของการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมาใช้กับทางการศึกษานะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ยนอกจากในเรื่องของการย่อโลกเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเนื้อหาไม่จำกัดอยู่ในเฉพาะห้องเรียนละ
ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาความรู้ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะครับมาให้กับนักเรียนของเราเนี่ยได้ศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะใช้ในในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนของตัวเอง รวมไปถึงการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการนำเอาความรู้ต่างๆ ซึ่งผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับมาใช้กับการดำเนินชีวิตของตัวเองได้เช่นเดียวกัน ในประการที่สามนะครับเราจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ของประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับหรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเนี่ยมาใช้กับทางการศึกษาของเรา โดยบรรจุไว้ในหมวด เก้า ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ในประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นได้ว่าประเทศของเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยอยู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องนำมาเสริมเติมเต็มให้กับในปัจจุบันมากขึ้น
ครับ
ประการสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของตัวครูเอง
ครับ
นะครับ จะเห็นได้ว่า การที่ครูจะจัดการเรียนการสอนเนี่ยวิธีการเรียนการสอนแบบบรรยายแบบเดิมๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์เสมอไป ดังนั้นเนี่ยการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาช่วยในการถ่ายทอดเนื้อหาก็จะเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีการนำเอามาเสริมกับการเรียนการสอนมากขึ้นนะครับโดยทางรัฐบาลหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้มีการนำเอาแท็บเล็ต
อืม
มาใช้กับในการศึกษาระดับประถมศึกษาด้วย
อืม
ตรงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนอกจากจะเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนแล้ว ตัวครูเองก็ได้พัฒนาตนเองด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่อยากจะให้ มีการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับการศึกษาเล่าเรียนครับ
โอ้ นะ ครูยุคใหม่นะ ก็ต้องตามความทันสมัยของโลกนะ
ใช่ครับ
ใช้เทคโนโลยีการสอนเด็กๆอ่านะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับผม
อ่า เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความสำคัญก็จะโยงไปถึงประโยชน์แล้ว ทีนี้ผมถามอีกมุมกลับกันบ้าง
ใช่
เรื่องของสิ่งที่มันเป็นภาพลบนะฮะ
ครับ
จากการนำสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้นี่มันมีอะไรบ้างครับ
ภาพลบที่การนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการศึกษานะครับ เราจะเห็นได้ว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ทางการศึกษาเนี่ยในทางที่ผิดๆ โดยส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นเนี่ยจากงานวิจัยก็ดีจากในข่าวที่นำเสนอก็ดีเนี่ยสิ่งต่างๆที่นักเรียนเองเนี่ยนะครับที่ยังเป็นเยาวชนอยู่เนี่ยก็จะนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้ในการดูหนังฟังเพลงในการในเพื่อความบันเทิงซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือเป็นประเด็นปัญหาว่าทำอย่างไรที่เราจะให้มีการนำเอาแนวทางการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาใช้ในทางการศึกษาได้อย่างถูกวิธี เราจึงคิดที่จะพัฒนาโครงการวิจัยนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ อบรมครูให้มีความรู้ในการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมาใช้ทางการศึกษา
อืม
ในประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราก็จะช่วยให้ครูเนี่ยมีความรู้ในการเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยปัญหาประการสำคัญของครูในการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือ จำกัดเฉพาะในคนที่สนใจ
อืม
หรือในเฉพาะครูทางคอมพิวเตอร์
ครับ
หรือครูที่เกี่ยวกับกลุ่มสาระการงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่แวดวงอยู่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนครูภาษาไทย ครูภาษาอังกฤษสังคมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะสอนโดยวิธีการเดิมๆนะครับ
อืม
ซึ่งเราเห็นแล้วว่าการนำเอาสื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้เติมเต็มให้กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆเนี่ยจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ทำให้เราเห็นว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะ ช่วยพัฒนาการศึกษาได้ก็คือการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในการจัดการเรียนการสอนครับ
ครับ แหม ปัญหาที่อาจารย์พูดมาเนี่ยก็เป็นความเป็นมาของงานวิจัยชิ้นนี้เหมือนกันนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าอย่างที่อาจารย์ทวีวัฒน์ให้ข้อมูลนะ บอกว่าครูทุกกลุ่มสาระตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์กันครบ
ใช่แล้วครับผมมันก็จะมีบางคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เรารับทราบมาก็คือว่า ใช้เฉพาะบุคคลที่สนใจ ซึ่งมีการยอมรับที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
เขาก็จะนำเอามาใช้ แต่ ครูเหล่านี้นะครับกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขามีการใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครับ
การใช้สังคมออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ยังมิได้นำมาใช้กับการเรียนการสอนของตนเอง เราจึงเห็นได้ว่าน่าจะเป็นช่องทางที่หากมีความรู้ในเรื่องของเทคนิคแนวทางการนำสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาใช้เนี่ยเขาน่าจะนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นครับ
อ๋อ นะครับ อ่ะ ผมถามในฐานะที่คนอยู่นอกวงการนะ
ครับ
การใช้ ไลน์ เนี่ย ผมใช้ ไลน์ บ่อยๆ เนี่ยเป็นการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าครับ
ครับ ใช่แล้วครับเป็นการใช้ ไลน์ ก็ดี การใช้ Facebook ก็ดี การใช้ YouTube ก็ดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภทหนึ่งที่เราสามารถจะนำมาใช้กับการจัดการเรียนการสอนได้
อืม
อย่างยกตัวอย่างเช่น การใช้ ไลน์ ในการติดต่อสื่อสาร ในการแจ้งข่าวสาร ในการให้คำปรึกษากับนักเรียนในนอกเวลา
อืม
ทำงาน หรือว่ามีปัญหาสำคัญที่จะต้องแจ้งเรื่องเร่งด่วนนะครับอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานมีในเรื่องของน้ำท่วม
ครับ ครับ
การติดต่อสื่อสารเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะแจ้งข่าวสารให้ผู้ปกครองได้รับทราบร่วมกันเนี่ย
อืม ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่นำมาใช้ประโยชน์เพื่อการทำงานของสถานศึกษาก็ยังมีประโยชน์มากขึ้น ดีกว่าที่เราจะเน้นการใช้ติดต่อสื่อสารกับเฉพาะกลุ่มของครูเอง หรือว่าเฉพาะกลุ่มของคนที่มีความรู้จักกันอะไรตรงนั้นครับ
อืม โอ้ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ เป็นประโยชน์แบบที่เห็นชัดๆเลยนะ
ครับ ใช่แล้วครับ
อาครับ อ่า ทีนี้มาถึงเรื่องของงานวิจัย ผมถามลึกลงไปในวัตถุประสงค์หน่อยว่า งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าทำวิจัยขึ้นมาเพื่อต้องการศึกษาหรือว่าเรียนรู้อะไรกันบ้างครับ
ใช่แล้วครับ งานวิจัยนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์การวิจัยอยู่ สาม ประการด้วยกันนะครับ
ครับ
ประการแรกเลยเนี่ยก่อนที่เราจะพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทางการศึกษาเนี่ยนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสอบถามความต้องการของตัวครูเอง เราจะไม่ทำวิจัยหรือว่าพัฒนาชุดฝึกอบรมโดยการยัดเยียดเนื้อหาเข้าไปให้ครูอาจารย์นี้นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นการสอบถามความต้องการของครูว่าเขาอยากที่จะศึกษาในเรื่องของการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในประเด็นใดบ้าง เพื่อที่ในหัวข้อที่สองก็คือเราจะนำมาพัฒนาเป็นชุดฝึกอบรมทางไกล ในที่เกี่ยวกับการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ และประเด็นที่สามก็คือเราจะประเมิน
ครับ
ในสิ่งที่เขาได้ศึกษาผ่านชุดฝึกอบรมทางไกลของเราแล้วเนี่ยว่าเขามีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรู้หรือว่ามีข้อค้นพบอะไรที่ได้มากขึ้นจากการวิจัยครับ
อืม นะเป็นวัตถุประสงค์ที่น่าสนใจมากๆนะฮะ
ครับผม
อ่า ทีนี้พูดถึงเรื่องของ เอ่อ ระเบียบวิธีวิจัย methodology อาจจะไม่ต้องลงลึกมากนักนะ ผมถามว่างานในแง่นี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ครับผม
ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเอามาจากไหนครับ
ใช่ครับ ประชากรเนี่ยนะครับก็คือเป็นครูประถมศึกษาในจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะไปสำรวจมาว่าครูใน ประถมศึกษาในจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ท่าน
ครับ
โดยเราใช้ข้อมูลจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นอัปเดตปัจจุบันด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะ แจกแบบสอบถามในเรื่องของความต้องการของการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกล เราก็ทำการสุ่มตาม ระเบียบวิธีของทาโร่ยามาเน่นะครับ ก็ได้กลุ่มตัวอย่างที่เราสำรวจไปเนี่ยสามร้อยสามสิบสาม คนนะครับ เราก็ทำการแจกแบบสอบถามไปเพื่อที่จะสำรวจข้อมูลตรงนี้มา ซึ่งข้อมูลที่ได้มานี่นะครับ ก็จะมาสู่ในขั้นตอนของระยะที่สองของการวิจัย ก็คือในเรื่องของการพัฒนาชุดฝึกอบรม เราเลือก สามลำดับแรกที่ครูมีความต้องการมากที่สุดนะครับ ซึ่งสามลำดับแรกเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ แต่ในสามลำดับแรกเนี่ยมันก็จะมีประเด็นย่อยๆย่อยๆลงไปเนี่ยให้ครอบคลุมกับเนื้อหาที่เขาต้องการที่จะศึกษานะครับ เราก็ทำการพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกล ซึ่งชุดฝึกอบรมทางไกลที่เราพัฒนาเนี่ยมีทั้งตัวเอกสารด้วย แล้วก็มีทั้งบทเรียนที่ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ
ทำสองช่องทางเลย เพื่อที่จะให้ครูเนี่ยได้รับรู้เนื้อหาสาระเนี่ยทั้งที่เป็นเอกสารแล้วก็ที่เป็นสังคมออนไลน์ที่จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันด้วย ในระยะที่สามเราก็จะประเมินผลการใช้ว่าหลังจากที่ได้ศึกษามาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยครูมีความรู้มีความสามารถก้าวหน้าขึ้นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีข้อค้นพบอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือประเด็นที่เราเป็นระเบียบวิธีวิจัยที่เราใช้ในการวิจัยครั้งนี้ครับ
ครับ ถ้าผมจะถามลึกลงไปในในเรื่องของเครื่องมืออีกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเราจะเน้นไปวิชาใดวิชาหนึ่งไหมหรือว่าเป็นความรู้พื้นๆทั่วๆไปซึ่งครูทั้งหลายซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้
ครับผมในตอนที่เราพัฒนาชุดฝึกอบรมนะครับ ในการยกตัวอย่างเนี่ยเราจะเน้นเลยว่าเราต้องให้ครอบคลุมทั้งแปด แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ
อืม
ถ้าเรายกตัวอย่างเฉพาะกลุ่มสาระการเรียนรู้ใดสาระหนึ่งเนี่ย ครูกลุ่มสาระอื่นก็จะไปประยุกต์ใช้เนี่ยได้ค่อนข้างยากจะมองไม่เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เราจะใช้เนี่ยเนื้อหาเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆกลุ่มสาระนะครับ
ครับ
โดยตัวอย่างที่เรายกมาเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะ อธิบายในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยให้ครอบคลุมทั้งแปดกลุ่ม จะได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการฝึกอบรมเองเนี่ยก็จะมีครูในบางกลุ่มสาระเนี่ยนะครับที่ไม่เข้าใจว่าเขาสามารถจะไปประยุกต์ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนการสอนยังไงบ้าง เขาก็จะมีการสอบถามผ่านกระดานสนทนาผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เราตั้ง Facebook เป็นกลุ่มไว้นะครับ ก็จะสอบถามมาทางนี้ด้วย ก็จะเป็นวิธีการฝึกอบรมที่ได้ความรู้แล้วก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เป็นสังคมออนไลน์ที่นำมาใช้กับการเรียนการสอนด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ เราให้ความรู้ผ่านตัวชุดฝึกอบรมทางไกลที่เราพัฒนาขึ้นแล้วเนี่ย การใช้เครื่องมือที่อยู่ในกระบวนการวิจัย ซึ่งก็คือตัว Facebook สังคมออนไลน์ หรือว่า ไลน์ เนี่ยนะครับ เราใช้สองอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของการวิจัยที่เสริมความรู้ให้กับคนที่มาอบรมกับเราเนี่ยทั้ง สี่สิบห้า ท่านเนี่ยให้ได้รับความรู้ไปด้วยในตัวด้วยนะครับ
อืมครับอาจารย์บอกชัดเจนนะว่าอ่าเขาเรียกว่าความรู้นั้นครอบคลุมทุกกลุ่มสาระวิชา
ใช่แล้วครับผม
อ่าชัดเจนมากนะทีนี้มาถึงเรื่องผลหน่อยนะ
ครับผม
<laughs> เรื่องผลที่เขาเรียกว่าผลสัมฤทธิ์ของการเรียนโดยใช้ชุดเอ่อฝึกอบรมทางไกลเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมีอะไรที่น่าสนใจที่อยากบอกบ้าง
ชุดฝึกอบรมทางไกลที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สาม เนื้อหาอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ๆ ซึ่งในที่นี้เราเรียกว่า สาม หน่วยนะครับ หน่วยแรกก็คือเป็นในเรื่องของความรู้พื้นฐานในการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เราก็จะให้ความรู้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความหมายความสำคัญนะครับ ประเภท แล้วก็ในเรื่องของลักษณะรูปแบบต่างๆของการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในที่มันเหมาะสมกับในการศึกษาระดับประถมศึกษานะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ยเราให้ความรู้ในเรื่องของการออกแบบ การสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ครูแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยสามารถจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะครับไปใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับในแต่ละกลุ่มสาระของตนเองนะครับ ในประเด็นที่สามเนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องของการวิจัย ทางด้านของการสื่อสารการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งประเด็นนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยครูมีการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนเนี่ยมากยิ่งขึ้น การให้กระบวนการวิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าในเรื่องของการสื่อสารการศึกษาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เขาสามารถจะไปประยุกต์ประยุกต์ใช้ กับการวิจัยในชั้นเรียนของเขาเองด้วย กับการวิจัยเพื่อเพิ่มวิทยาฐานะของตัวเขาเองด้วย ก็จะได้ความรู้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวชุดฝึกอบรมที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยก็ นำไปทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ในเรื่องของตัวชุดเราเองเนี่ยก็มีประสิทธิภาพทั้งสามหน่วยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ระดับที่ ได้รับมาตรยอมยอมรับในเรื่องของ แปดสิบ แปดสิบ นะครับ ในเรื่องของการทดสอบระหว่างเรียนแล้วก็หลังเรียนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลสัมฤทธิ์เนี่ยเราพบว่าครูที่เข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับ มีความก้าวหน้าในการอบรมเนี่ย ก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วผลการประเมินออกมาก็ครูให้การตอบรับค่อนข้างดีครับ แล้วก็ให้ความพึงพอใจกับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ
อืม
เป็นอย่างมาก แล้วก็เห็นได้ว่าการฝึกอบรมเนี่ยทางไกลเนี่ยหนึ่งย่นระยะทางไม่ต้องให้เขาเข้ามาในชั้นเรียนแบบเผชิญหน้าด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ครูเนี่ยได้มีเวลาทบทวนเนี่ยหลายรอบทีเดียวกว่าที่จะ เข้าใจเนี่ยแต่เขาก็ยังดีว่าได้ทบทวนได้เรียนรู้แล้วก็มีสังคมออนไลน์เนี่ยเพื่อที่จะรองรับแล้วก็ให้เขาสามารถจะเรียนรู้จากเพื่อนในกลุ่มได้ด้วยในตัว อันนี้ก็คือเป็นผลการวิจัยที่เราได้จากการวิจัยในครั้งนี้ครับ
โอ้นะฮะเอาละผมทีนี้แอบถามหน่อยนะว่าเอ่อครูแต่ละกลุ่มสาระวิชาเนี่ยจะมีครูกลุ่มไหนที่เด่นๆไหมที่สามารถวันนี้ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าอ๋อครูจะมีความแตกต่างกันยังไงและผลสัมฤทธิ์เนี่ยอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหม
ครับ ใช่ครับ ครูกลุ่มสาระที่มีลักษณะพิเศษหรือว่าลักษณะเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี
อืม ครับ
เนื่องจากว่าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยครูที่สอนคอมพิวเตอร์
ครับ
และในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูครูเหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นแกนนำอยู่ในโรงเรียนเขาอยู่แล้ว ที่จะเป็นตัว ผลักดันให้เกิดการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะตั้งกลุ่มสนทนาหรือว่าที่เป็นสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละที่เป็นแกนนำในการเข้ามาใช้เข้ามาตั้งคำถาม หรือว่าเข้ามาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆในคนอื่นที่ยังไม่ทราบในเรื่องของประเด็นคำถามที่เขาสงสัยนะครับ ก็จะเป็นการช่วย ตัววิทยากรเองด้วยว่ามีผู้รู้ที่เป็นอยู่ในโรงเรียนเนี่ยแล้ว
อืม ครับ
รู้ในสถานการณ์จริงเนี่ยก็มาช่วยตอบคำถามตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่า ก็จะเป็นข้อที่เราได้ประโยชน์จากการสนทนาตรงนี้ แล้วอีกประการหนึ่งที่เราได้ก็คือว่าบรรยากาศใน ห้องสนทนาของเราเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นทางการจนเกินไป
อืม
ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเนี่ยครับความเป็นกันเองระหว่างวิทยากรกับตัวผู้เข้ารับการอบรมด้วย ก็จะได้ผลสัมฤทธิ์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดี ข้อค้นพบที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของการสนทนาที่เราได้ประเด็นจากเนื้อหาที่ได้จากการตอบคำถามกันเองในสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เราได้องค์ความรู้จากตรงในการแก้ปัญหาในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียน
อืม
หรือว่าการตอบประเด็นคำถามต่างๆ ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นสามารถนำไปใช้ได้เนี่ยก็จะได้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างมาก ในทางกลับกันนะครับสิ่งที่เราเจอปัญหาอีกอย่างก็คือว่าบางกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ย
ครับ อา
ไม่เน้นในเรื่องของการ ที่เป็นพุทธิพิสัยในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆแต่ในไปเน้นในเรื่องของทักษะ
อา ครับ
นะครับ เช่นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ในส่วนของที่เป็นการเรียนการสอนที่เป็นพละศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเน้นในเรื่องของกีฬา
อ๋อ
เน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนื้อหาทฤษฎีเนี่ยก็จะไม่เน้นในเรื่องของการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่
ครับ
แต่ก็ได้เสนอแนะไปนะครับ ก็มีครูที่เขาร่วมกันเสนอแนะว่าสิ่งที่ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของกีฬาเนี่ยจะเอามาใช้ได้ก็คือ การใช้ YouTube หรือว่าการใช้วิดีโอที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อ๋อ
นะครับในการนำเอากีฬาต่างๆที่ ดังๆที่ได้รับการยอมรับหรือว่าที่ประเทศไทยกำลังให้ความสนใจเนี่ยมาสร้างแรงจูงใจหรือว่ามาใช้ในการสอนนักเรียนของเขาได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ได้นอกจากการเรียนในชั้นเรียนปกติซึ่งครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยก็ได้มีการนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็มาเล่าผลให้ฟังว่าบรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ยก็สนุกสนานแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างเช่นในช่วงนั้นก็จะมีฟุตบอล
ครับ
ไทยก็จะไปแข่งเนี่ยครับก็เอานำมาให้ดูก็เป็นการซึมซับแล้วก็ทำให้เขาเห็นความสำคัญของฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้น
อา อืม
อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เราได้จากผลการวิจัยที่เรานำไปทดลองใช้ตรงนี้ครับ
โอ้ นะ อาจารย์พูดมานี่เห็นภาพเลยนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วการได้ดูภาพเคลื่อนไหว ได้ฟังเสียงเนี่ย มันจะสร้าง เขาเรียกว่าการเรียนรู้ได้รวดเร็วและน่าสนใจมาก
ใช่แล้วครับผมก็จะได้ตรงนี้ประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างมากครับซึ่งคิดว่าสิ่งต่างๆที่เราได้เนี่ยไม่ใช่จากวิทยากรเพียงอย่างเดียวนะครับครูที่เขาอยู่ในบริบทของโรงเรียนเนี่ยเขามีความแตกต่างกันแล้วก็มีประสบการณ์ตรงที่เขาสามารถจะมาแชร์แลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า ช่องทางผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ที่เขาได้และในขณะเดียวกันครูเองก็ได้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสารการศึกษาตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับตัวครูเขาเองด้วยก็จะได้เป็นทั้งสองทางนะครับ
ครับ แหม เท่าที่ฟังอาจารย์ทวีวัฒน์พูดมาเนี่ย การ การที่ผู้วิจัยวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมานี่คาดหวังเลยนะว่าต้องให้ผู้ที่เรียนเนี่ยเข้ามา เขาเรียกว่าในกระดานสนทนานะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ใช่ครับ
นี่คือความคาดหวังไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นประการหนึ่งก็คือว่า เราตั้งกระทู้หรือว่าตั้งกระดานสนทนาขึ้นมาตรงนี้นะครับตั้ง Facebook กลุ่มขึ้นมาเนี่ยเราก็คาดหวังว่าทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็จะมีบางบางบางกลุ่มที่ไม่ได้เข้ามา
ครับ
เข้ามาเอามาอ่านแต่ไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็น
อ๋อ
เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระตุ้น
ครับ
ให้ครูที่ไม่ได้ตอบคำถามเนี่ยเข้ามาสนทนาตรงนี้มากขึ้นนะครับโดยกระตุ้นโดยการใช้กิจกรรมต่างๆที่เราอาจจะแบ่งกลุ่มย่อยหรือว่าอาจจะให้เขาเนี่ยได้สนทนากับเพื่อนที่เป็นแกนนำนะครับก็จะพยายามถามคำถามหรือว่ากระตุ้นให้เขาเนี่ยได้ตอบคำถามกับเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นตรงนี้เนี่ยเราคาดหวังว่า ในการ ได้ความรู้จากการอบรมเนี่ย ท่านได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือการที่ท่านเองเนี่ยได้นำเอาความรู้ในเรื่องของการใช้ประสบการณ์ตรงเนี่ยอย่างน้อยท่านได้มาสนทนาได้ลองมาใช้เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่ว่าถ้าวันหนึ่งเราไปใช้ใน
ครับ
นักเรียนกับเราในชั้นเรียนเนี่ยเราก็จะได้ตั้งคำถามจะได้ลองถามจะได้ลองตอบตรงนั้นไปได้ก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคหรือว่าแนวทางการใช้สังคมออนไลน์ผ่านการสื่อสารการศึกษาด้วยไปในตัวครับ
อืม โอ้ แหม ถ้าทำได้อย่างงี้มันยอดเยี่ยมมากๆ <chuckles>
ใช่ครับเราก็คาดหวังว่าครูจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีใช่ครับ
ครับ มาถึงเรื่องของข้อเสนอแนะบ้างนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้มีข้อเสนอแนะอะไรที่เด็ด
ครับ
ๆ ที่อยากจะบอกกล่าวในวันนี้บ้างครับ
เราพบว่าครูเนี่ยมีการยอมรับนวัตกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยการใช้นวัตกรรมในการเรียนการสอนเนี่ยถึงแม้จะยังน้อยก็ตามเนี่ยเราอยากให้เขานำเอาความรู้ที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้สนทนาใช้สื่อสารที่เราไปสอบถามเนี่ยสนทนาสื่อสารกับเพื่อนครูกับลูกกับสามีตัวเองกับครอบครัวตัวเองเนี่ย
อืม ครับ
ใช้แต่ปรากฏว่าไม่ได้นำมาใช้กับการเรียนการสอน
อ้อ
ยังคงสอนอยู่ในในชั้นเรียนปกติ
ครับ
เราเลยคิดว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราน่าจะที่จะส่งเสริมนะครับให้มีการยอมรับนวัตกรรมแล้วเนี่ย
อืม
ต้องมีแนวทางให้เขาในการที่จะนำเอาการสื่อสารการศึกษาเนี่ยมาใช้กับการเรียนการสอนของเขาเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับในประเด็นนี้เนี่ยคิดว่าเป็นประเด็นที่เราควรจะต้องส่งเสริมประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการวิจัย
ครับ
การวิจัยเนี่ยเรารู้เลยว่าครูเนี่ยมีความรู้มีปัญหาแล้วก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาการสอนของตัวเองแต่ไม่ได้ใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหาซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราอยากที่จะส่งเสริมความรู้ในเรื่องของกระบวนการแก้ปัญหาด้วยการพัฒนานวัตกรรมก็ดีหรือว่าด้วยการวิจัยในชั้นเรียนก็ดีเนี่ยเราเชื่อว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็เลื่อนวิทยาฐานะของตนเองเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเป็นสองประเด็นที่เราคิดว่าควรที่จะเป็นข้อค้นพบที่เราคิดว่าเราน่าจะนำมาใช้ในการวิจัยหรือว่าในการที่จะพัฒนาครูได้ต่อไปครับ
ครับ เอาละครับ ก่อนจากกันวันนี้ต้องรีบถามอาจารย์เลยนะว่าเอ่อ
ครับ
ถ้าหากว่าท่านที่ชมรายการในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นครูนะครับ
ครับ
อยากจะต่อยอดงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ควรจะต่อยังไงดีครับ
ต่อยอดตรงงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเราอยากที่จะให้ครูเนี่ยเน้นในเรื่องของสังคมออนไลน์
อืม
การที่เราบอกว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันอาจจะยังกว้างถ้าครูที่จะทดลองวิจัยหรือว่าจะดำเนินการวิจัยเนี่ยเราอยากที่จะให้นำเอาสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมาเป็นประเด็นในเรื่องของการวิจัยแล้วก็เป็นประเด็นของการพัฒนาการเรียนการสอนของตนเองคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้ นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นการใช้ให้ถูกทางนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อย่าลืมนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากขึ้น มากขึ้นในสังคม
ใช่แล้วครับผมยังไงเราก็หลีกเลี่ยงไปไม่ได้แน่นอนครับ
นะครับ อ่า เอาละครับ ก็วันนี้พูดคุยได้สาระมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะฮะ หากท่านผู้ชมสนใจงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาของมสธ.ตามหมายเลขที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีวัฒน์ วัฒนกุลเจริญนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ